ขโมยตังค์แม่น้องดนตรีไหม โดนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาเขาเข้ามาบริหารประเทศเขาโกงกินเขาเอาเงินของภาษีประชาชนเข้ากระเป๋าตัวเองเมื่อศาลออกมากำลังพิพากษาอยู่เนี่ยแล้วเขามาออกกฎหมายว่าคดีที่เขาทำทุกอย่างพ้นผิดอย่างเงี้ยเรายอมรับได้ไหม นี่แหละค่ะที่ทำให้พวกเราอ่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนมารวมตัวกันวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ เก่งมากนะคะโรงเรียนมณี ค่ะมาร่วมลงชื่อกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะวันนี้พวกเรานะคะได้มารวมตัวกัน คัดค้านพรบนิรโทษกรรมนะคะเพราะพวกเราเห็นว่า พรบนี้ถ้าผ่านถ้ามีการบังคับใช้ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทำให้นักการเมืองนะคะที่เขาเคยทำผิดในคดีคอร์รัปชันนะคะพ้นผิดไปด้วยค่ะ มีป้ายนะคะมีป้ายเยอะแยะเลยค่ะพวกเราจึงมารวมตัวกันคัดค้านนะคะเรายอมรับไม่ได้ค่ะคนทำความผิดก็ต้องรับผิดนะคะจะมาออกกฎหมายเมื่อคุณมีอำนาจแล้วคุณจะมาออกกันออกกฎหมายแล้วให้ตัวเองพ้นผิดนั้นพวกเรายอมรับไม่ได้เราจึงมารวมตัวกันเพื่อที่จะต่อต้านพรบล้างผิดคดีโกงครั้งนี้นะคะ เราจะมาพบกันค่ะทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเราจะมาเจอกันทุกวันนะคะจนกว่ารัฐบาลจะนำพรบนี้ออกไปนะคะไม่พิจารณาต่อค่ะ ในทุกๆกรณีนะคะ